มื้อนี้แดด มื้อนี้แดดค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะเบิ่ง แดดแต่ว่าแฮ่งเป็นสีลม ลมลมนิดนึงเด้อค่ะเด้อ แฮ่งบ่ บ่แฮง ลมบ่แฮงดอก พู้น อากาศอะ แดดดีปานหยังมื้อนี้ ไป เลาะจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตามมาเลยค่ะ พี่น้อง บ้านจูลี่นี่อากาศแบบนี้หาบ่ได้ง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอกาสแบบนี้โอกาสทองเด้อค่ะเด้อ โอกาสทองทางอื่นเป็นจั่งใด จูลี่บ่รู้เด้อค่ะ คันโอกาสทองของจูลี่นี่คือแดดออกค่ะ แดดออก แดดออกแบบนี้ก็ต้องฟ้าวเลาะเลย ถ้าเป็นบ้านจูลี่อะพี่น้อง มา เดี๋ยวจูลี่สิพาไปหม่นป่ากันจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เด้อ ให้จูลี่ย่างไปฮอดก่อน จั่งค่อยมาว่ากันเนาะค่ะเนาะ เสียงน้ำไหลอยู่นี่ น้ำไหลออกมาจากเทิงเขาเด้อค่ะพี่น้อง น้ำธรรมชาติค่ะ จักสิเหลียวเห็นบ่บุ จักสิได้ยินน่ะ จักสิเหลียวเห็นบ่บุเด้อค่ะเด้อ นี่ น้ำคลองธรรมชาติไหลออกมาจากเทิงเขาเนาะค่ะ พูดถึงอากาศแบบนี้ ผักกูดน่าสิขึ้น เป็นตาผักกูดขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง แต่แฮ่งบ่ทันได้ขึ้นเด้อค่ะเด้อผักกูดอะ ผักกูดบ่ทันได้มี เห็ดก็บ่ทันได้มีดอกค่ะ แต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ สามสี่มื้อนี่ย้านอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ย้านผักกูดขึ้น ผักกูดสิขึ้นก่อนเห็ดอยู่ดอกค่ะ ผักกูดอะ เห็ดจั่งค่อยสิตามมาทีหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ ฮอดข้างบนแล้วค่ะ ป๊าด ก็สิมาฮอด มันพายย่อยโยดโยดอยู่ พี่น้อง จูลี่ก็ได้ บ่ได้ย่างหลายมื้อ บ่ได้ย่างโดนค่ะ มันพายย่อยเนาะค่ะเนาะ เซาเมียก่อนค่ะ จั่งค่อยว่ากันใหม่ เดี๋ยวจูลี่สิมาเซาเมียอยู่รอมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ เคยมีเอ่อ เอฟ ซี ถามจูลี่เข้ามาอยู่ว่าพี่จูลี่คือบ่เห็นพี่จูลี่เก็บเห็ด เอิ่ม นางลม ปีนี้ว่าซั่น เห็ดนางลมบ่ขึ้นเด้อค่ะ ตอนจูลี่เฮ็ดคลิปใหม่ๆปีสองปีแรกนะเห็ดนางรมเต็มอยู่ ปีที่แล้ว ปีปีก่อนพุ่นน้อยหนึ่งมีน้อยหนึ่งปีที่แล้วบ่มีเลย ปีนี้ก็จักสิมีบ่มีเด้อค่ะพี่น้อง ถ้ามารอลุ้นกันอีกเที่ยนึง จูลี่พูดถึงเห็ดนางรมค่ะ พอดี เอฟ ซี ถามข่าวเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องเห็ดนางรม ปีที่แล้วเห็ดมันปูนี่ขึ้นหลายอีหลีปีที่แล้ว เห็ดนางรมบ่มีเลย เห็ดเผิ่งก็บ่มีนำเพิ่น เห็ดเผิ่งก็ได้ เห็ดเผิ่งก็บ่ได้กินนำเพิ่นปีที่แล้วอะ ปีก่อนหน้านี้เห็ดเผิ่งนี่ เห็ดเผิ่งก็หลาย เห็ดอันนางรมก็หลายค่ะ มีปีที่แล้วล่ะบ่มีเห็ดเผิ่งนำเพิ่น เห็ดนางรมก็บ่ได้กินนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จูลี่พามาหม่นป่านี่เด้อค่ะ พี่น้อง พามาเลาะป่านี่ นี่ เสียงนกน้อย เสียงนกน้อยเต็มอยู่ จักสิเห็นโตเขาบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินแต่เสียงหลายหลาย ใส่ไปเบิ่งดู นำเสียงไปดู สิเห็นโตเขาบ่ มีแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงหลายหลายนกอิหยังล่ะหือ ได้ยินแต่เสียงแหม เบิ่งดูเฮาสิพ้อโตมันบ่ ช่วงนี้บ่มีเห็ดมาหายิงนกไปลาบแหน่เพียงไปป่นแหน่เพียงล่ะหือ คืออยู่บ่ล่ะ สิพอได้กินบ่ คันจุลี่ หากินคันจุลี่ หายิงนกเนี่ยพี่น้อง <laughs> สิคือบ่ เม่นเข้ามาเล่นนำกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดว่าจุลี่สิได้กินบ่ ได้ยินแต่เสียงค่ะบ่ได้เห็นโตเขาดอก ป่าช่วงนี้ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ป่ายามหน้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงเพิ่นฝึกยิงปืนมาแต่ไกลๆพุ่นน่ะ ตุ่มๆอยู่ นี่เด้อค่ะเด้อป่า ป่าเห็ดป่าเห็ดค่ะป่าเห็ด พาพี่น้อง มาเลาะป่าเห็ด เห็นอากาศดีๆ เอาหยุดแล้วบัดนี้เสียงนกหยุดแล้วไปซะนะ วน ย่างวนไปเนาะค่ะพี่น้องย่างวนไป เดินวนไปซะนะเดินวนไป หมู่เฮาอ่ะ ผู้ใดบ่ค้านก็มาเด้ อย่างเป็นหมู่กันเด้อค่ะเด้อ หาเลาะเล่นนำกันค่ะ ผู้ใดบ่ขี้คร้านย่างอ่ะ เนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่เป็นหมู่จูลี่ ย่างเลาะนำกันค่ะ จูลี่ก็สิวนไปพู้นละบัดนี้ โง่คืนลงบ้านวนโง่คืนบ้านบัดนี้ เนาะพี่น้อง ตามมาเลยค่ะ โง่คืนลงบ้านกันมื้อนี้เฮาอะ เออ <laughs> เออมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งเพิ่นเม่นเข้ามาเล่นนำเพิ่นเม่นเข้ามาหาเพิ่นบอกว่า ให้จูลี่พาไปเที่ยวแหน่ พาไปเที่ยวหม้องหั้นหม้องนี้แหน่ว่าซั่นหม้องเพิ่นขึ้นชื่อขึ้นชื่อแหน่ว่าซั่น จูลี่อยู่ในจูลี่อยู่นอกเมืองเด้อค่ะพี่น้องจูลี่บ่ได้อยู่ในเมือง คันแม่นว่าจูลี่อยู่ในเมืองสิพาไปหม้องหั้นหม้องนี้ ไปเบิ่งอันนั้นอันนี้ คือจั่ง ผู้อื่นเพิ่นอยู่ในเมืองแหน่เนาะค่ะพี่น้องพอดีจูลี่บ่ได้อยู่ในเมืองจูลี่อยู่รอบนอกค่ะ จูลี่อยู่ห่างจากโตเมือง เอาเอาซีเอาเอาซีแอตเทิลเลยเนาะพี่น้องเนาะ ซีแอตเทิลนี่ก็สิเป็นเมืองหลวงของรัฐวอชิงตันที่จูลี่อยู่นี่ จูลี่ห่างจากซีแอตเทิลนี่ หนึ่งร้อยไมล์เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งร้อยไมล์แล้วก็ แล้วก็ โต เคาน์ตี้ที่จูลี่อยู่นี่เขาเอิ้น Whatcom County Whatcom County นี่ เบลลิงแฮมนี่สิเป็น คล้ายๆกับอำเภอเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่ห่างจากตัวอำเภอก็สิประมาณสามสิบ สามสิบห้าไมล์เด้อค่ะพี่น้องจูลี่ห่างอ่ะ แล้วก็ ถ้าจูลี่ไปซื้อกับข้าวกับน้ำจูลี่ที่ไปได้ ไปได้ สองหม่องสามหม่องอยู่ที่ใกล้ๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็สิประมาณ ยี่สิบห้าไมล์กับ พุละเข้าเบลลิงแฮมเลยพุละ สามสิบห้าไมล์พุละพี่น้องนั่นล่ะ จูลี่ก็บ่ได้อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องจูลี่อยู่นอกจูลี่อยู่เทิงเขาอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ภูเขาหม่องคนเพิ่นมาเล่นสกีหม่องเพิ่นมา hiking เด้อค่ะ จูลี่อยู่ใกล้ทางนี้ ถ้าสิให้จูลี่พาเที่ยวจูลี่สิพาเที่ยวหม่องหั้นได้อยู่ค่ะ พาขึ้นเขา พาขึ้นเขา hiking พาขึ้นเขา แต่ว่าบ่ได้ไปเล่นสกีค่ะปีนี้ ปีนี้บ่ทันได้ขึ้นไปเล่นสกี เพราะจั่งที่เห็นเห็นเด้อพี่น้อง หิมะบ่มีค่ะปีนี้ หิมะน้อย เลยบ่ได้ขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้สปริงเข้ามาแล้ว ก็เลยบ่ได้พากันขึ้นเขาเนาะค่ะ เดี๋ยวทะเลาะขึ้นอีกเทื่อนึงพู้นล่ะ ช่วงสปริง ช่วงซัมเมอร์ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเล่นใหม่ค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจกัน เข้าใจตะ เข้าใจตรงกันเด้อค่ะพี่น้อง เข้าใจตามนี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> จูลี่บ่ได้อยู่ในเมืองเลยบ่ได้พาเที่ยวในเมืองคือจั่งคนอื่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปบัดนี้ โง่คืน โง่คืนบ้านเฮาอ่ะ บัดนี้ จั่งที่บอกล่ะค่ะ เห็นอากาศดีพาพี่น้องเลาะวนไปเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ไปวนคืนบ้านวนคืนบ้าน เฮามื้อนี้ มามามา ใกล้ฮอดบ้านแล้วบัดนี้ จูลี่ก็สิเข้าบ้านแล้วล่ะบัดนี้ วนลงฮอดบ้าน พอดี เศร้าหาบเศร้าเฮยพอดีเนาะค่ะเนาะ คันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มื้อลุ้นว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย